เมื่อเขามีโอกาสครับนี่ จึงได้เอาเด็ก ซ่อนไว้ที่วางขาเจ้าแล้วเขาก็ไป เมื่อเด็กเข้ามาอยู่ตรงนั้นเด็กมันอึดอัดมันก็ต้องร้อง เจ้าตกใจตื่นครับ
เด็กที่ไหน ไอ้โต ไอ้โต ไอ้โต
อะไร
ไอ้โตลุกลุกลุกไอ้โต กูออกลูก โอ๊ยโตกูเจ็บเหลือเกิน
โอ้โห
นี่นี่จะดัดจริตเกินไปแล้วเย็ดไง
โต
จะบ้าเหรอพระองค์ท่าน
ช่วยกูด้วยมึงตามรถโรงพยาบาลเลยกูไม่ไหวแล้ว
ดีแล้วที่รถมึงชนนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไปไม่ได้พระองค์ท่านเป็นผู้ชายเอาแล้วเด็กมาไงเนี่ยพระองค์
เฮ้ยแต่กูรู้สึกเจ็บนะ
เจ็บอะไร
เจ็บท้อง
บ้าไงไม่ได้พระองค์ท่าน
ก็ไอ้นั่นดันแม่งถ้าจริงจังเลย
พระองค์ออกถ้าพระองค์ออกมาคงไม่เป็นตัวออกมาอาจจะเหลืองวันนี้
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ
ฮะ
กูคลอดลูกได้ไงวะเนี่ย
ก็ใช่สิเด็กคนนี้มาไงอ่ะ
เฮ้ย
พระองค์ท่านคลอดลูกไม่ได้หรอกใช่ไหม
ใช่กูคลอดไม่ได้ กูไม่มีมดลูก
แล้วมีอะไร
มดเอ็ก
โอ้ยอย่างพระองค์ไม่ใช่มันเอกหรอก
อะไรอ่ะ
มดง่าม
ไอ้ต่อมองพูดเล่นอยู่ได้มึงเห็นเด็กคนนี้ไหมเนี่ย
เด็กดิ
มีสร้อยพระสอคอเพชรติดมาด้วย
เออ
ต้องเป็นเด็กที่มีบุญญาธิการแน่
ใช่
หรือว่าจะเป็นเทวดาฟ้าดินนะทรงรู้ ว่าข้าพเจ้าอยากจะมีลูก
อืม
แต่กลับไม่มีเมียเลยทรงประทานลูกมาให้
อาจจะเป็นไม่ได้พระองค์ท่าน
แต่เรื่องนี้นะต้องปิดเป็นความลับ
อืม
ถ้าใครถามต้องบอกว่าเราเป็นพ่อเองเป็นแม่เองด้วย
จะได้เหรอ
ได้ ความลับไงรู้กันสองคนพอ
โอ้ยไม่ทันแล้วคนดูรู้บานเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยว
ตั้งชื่อก่อน
ตั้งชื่อ
มึงตั้งเป็นไหม
ตั้งเป็น
ตั้งเป็นนะ
อืมเมื่อเช้ายังตั้งอยู่เลย
เออ ตั้งชื่อ
ก็ตั้งชื่อไงตั้งชื่อในแมวข้างบ้านแมวข้างบ้านออกลูก
สาบาน
สาบาน
ตั้งชื่อ
พระองค์ท่านเกิดวันอะไร
วันพุธ
วันพุธ
กลางคืน
กลางคืนถึงว่ากลางคืนไม่ค่อยกลับบ้านแล้วมึงเนี่ย ไอ้นี่นี่เป็นเด็กมีบุญญาธิการ
ใช่
พระองค์ท่านเกิดวันพุธกลางคืน
เออ
วันนี้วันวันเสาร์
เออ
ใช่ไหมวันเสาร์ของกับวันพุธไหมไม่คล้องเพราะมันข้ามมาหลายวันแล้วพ้องเดือนอะไร
เดี๋ยวมึงเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้ามันโหราศาสตร์พระองค์ท่านพระองค์เกิดเดือนอะไรเกิดเดือน
อ๋อโหรู้จักโหราศาสตร์ด้วย
เกิดเกิดเกิดเดือนอะไร
ฮะ
เกิดเดือนอะไร
กันยา
กันยาปีปี
ปีโป้มั้งมึงจะถามทำไมเนี่ย ปีมะเมีย
ปีมะเมีย เด็กคนนี้เก้าหม่อมฉันจะขอขนานนามว่า
เออ
องค์ราชบุตร ทักษิณ
เฮ้ย ไอ้ตอ มึงจะบ้าไงเลยไปให้ลูกกูไปชื่อเกี่ยวกับพวกการเมืองทำไมอ่ะไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
มึงจะไปเล่นเกี่ยวกับเขานี่ตั้งไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวตั้งเอง
อ่ะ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 ตั้งตั้งอ่ะจริงจังจริงจังเลย
เด็กคนนี้เป็นลูกที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด ข้าพเจ้าจะขอขนานนามเจ้าเด็กคนนี้ว่า เทพเทือก เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นไรอ่ะ
นี่ตบกูเอาแหวนมึงอะถอดด้วย ช็อตอะเด
มึงเป็นไร ช็อต
ช็อต
ช็อตทำไมอ่ะ
เอาจริงจังจริงจังเลยไม่เอามุกแล้ว
จริงจังเลยไง
จริงจังดิ
โอ้เหงื่อออกเยอะเลยมึงเนี่ย
ร้อน
เป็นอะไรปะเนี่ย
ร้อนเบาหวานจะขึ้น
เอาเชิญ น้องเอสกับน้องบัสนั่นนี่หน่อยครับนี่ขอบคุณนะครับ
ใครอ่ะ
มาช้าหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าอยู่ไกลมางี้ดิ
ไหนอ่ะ
เดินมาหน่อย ขอบคุณนะครับนี่อยู่ไกลครับอาจจะช้าวัน
ใครวะ
นู่นนู่นนู่นเสื้อเขียวพ่อนุ่น
นี้ครับนี่ อยู่ไกลเลยคืนนี้ไม่ได้มาครับขอบคุณครับ
นี่ตะป๊อกแกนั่งเล่นเฟซบุ๊กไปเถอะ
พ่อมึงเอาเขาแล้ว
อ่ะตั้งเลยพ่อตั้งตั้งเลย
เด็กคนนี้ข้าพเจ้าจะขอขนานนามว่า ราชบุตร เทพไตร เพราะไหมล่ะ เพราะมาก นำเด็กไปเลี้ยงด้วย
สมดังใจที่พระองค์ได้คิดไว้